ตอนนี้เราก็ได้มาถึงหน้าพระพุทธรูปแล้วนะครับ ยายช่วยนะอยากจะมากราบไหว้นะพี่ ยายช่วยมาถึงก็กราบเลยนะพี่ ที่นี่เนี่ยต้องบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มาก สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมเบจคนเดินป่านะครับ วันนี้นะครับทุกคนครับยายช่วยเนี่ยได้ไปหาผมเนี่ยที่บ้านนะครับยายช่วยเนี่ยให้ผมเนี่ยพามาที่วัดร้างเพราะว่ายายช่วยเนี่ยอยากจะมากราบไหว้พระพุทธรูปนะครับ พี่ผมนี่คือแบบตกใจนะอยู่ๆก็ยายช่วยกลับมาหาผมนะเมื่อเช้านี้นะครับ นี่ก็คือตอนนี้เราได้อยู่กับยายช่วยนะ แล้วก็มีน้องหมาอีกตัวหนึ่งนะครับ พี่ นี่ก็ ที่นี่เนี่ยก็เป็นวัดร้างนะครับ ผม ก็ศักดิ์สิทธิ์มากพี่ เดี๋ยวผมจะพายช่วยเนี่ยมากราบไหว้นะครับยายช่วยก็ยืนอยู่ข้างๆผมนะพี่นะ ก็ต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยไม่ค่อยห่างไกลจากหมู่บ้านผมนะครับ ก็ถ้าเราเดินมาเนี่ยก็ประมาณ2 ชั่วโมงได้ ถ้าเรามากับมอเตอร์ไซค์เนี่ยจะไวหน่อย นะครับผม ก็โอเคครับทุกคนครับเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราเนี่ย รีบเดินทางไปกราบไหว้พระพุทธรูปกันเลยดีกว่านะครับ ก็ก่อนไปรับชมคลิปนี้นะผมก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ทำคลิปต่อไปนะครับผมโอเคครับทุกคนไปเดี๋ยวเราเดินทางไปต่อเลยดีกว่าครับผม ตอนนี้นะครับ ทุกคนเราได้เดินมาถึงหน้าพระพุทธรูปแล้ว <coughs> วันนี้ยายช่วยอยากจะมากราบไหว้พระพุทธรูปใช่ไหม
อืม
ก็เลยให้ผมพามา
อืม
แล้ววันนี้ได้กินข้าวยัง
กินแล้ว
กินแล้ว
อืม
เมื่อวานนี้กินข้าวอร่อยไหมช่วย
อืมอร่อยอยู่
อร่อยอยู่
อืม
ก็ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ยายช่วยเนี่ยมา ขอกินข้าวบ้านผมมื้อหนึ่งนะครับ ผมก็เลยให้กินข้าวเลยแต่ว่าไม่ได้ถ่ายให้ PFC ได้ดูกันนะครับ กินข้าวเสร็จยายช่วยก็รีบกลับไปเลย เฮ้ย อะไรช่วย เนี่ยช่วย ตอนนี้เราก็ได้มาถึงหน้าพระพุทธรูปแล้วนะครับ ยายช่วยนะอยากจะมากราบไหว้นะพี่ ระวังแมงมุมนะ ใหญ่มาก เนี่ยที่ผมจะพาช่วยมากราบไหว้พุทธรูป โอ้ทุกคน ไม่ช่วยมาถึงก็กราบเลยนะพี่ เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องนะ แล้วก็จะเข้าไปกราบไหว้เหมือนกันนะพี่นะ นี่แหละเดี๋ยวช่วยที่ผมจะพาช่วยมาตรงนี้เลย ที่นี่เนี่ยต้องบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มาก พระพุทธรูป องค์นี้เนี่ยทุกคนผมบอกนะว่าอยู่ในกลางป่าลึก นะครับ ก็ เดี๋ยวผมคิดว่าจะทำความสะอาดตรงนี้หน่อยนะ รู้สึกว่าขี้ดินเนี่ยจะเยอะมาก นะครับ
เอาไม้ก่อนเลย
อะไรนะ ไม่มีไม้กวาดเลยช่วย เราต้องเอาใบไม้ป่ะ เอาใบไม้ป่ะ
เอาปีนไม่มาแล้ว
กิ่งไม้เหรอ ช่วยไปหากิ่งไม้ดีป่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดนะทุกคน เดี๋ยวจะช่วยน่าจะไปหากิ่งไม้นะครับ นี่ทุกคนดูนะรกมาก นะครับ ที่นี่ก็น่ากลัวอยู่นะเพราะว่ามันมีกับพวกหมอผีอะ วนเวียนอยู่แถวนี้นะครับ เดี๋ยวช่วยนี่เป็นหมาของยายช่วยใช่ไหม
ไม่ได้มาใคร
ใช่ป่ะ
ตามตลอด
อ๋อมันตามยายช่วยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้มาใคร
โอ้ ตอนนี้ยายช่วยก็กำลังกวาดอยู่นะครับ เดี๋ยวช่วยกวาดก่อนนะ เดี๋ยวผมจะไปเอาผ้า เพื่อที่จะมาถู มีผ้าอยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยวช่วยกวาดไปเรื่อยๆผมจะเอาผ้า
เป็นแบบนี้
เดี๋ยวช่วยต้องถูตรงนี้ป่ะ
อืม
ถูกไหม
ดูก็ได้นะเอาง่ายนะเอาไปดู
พอละ แล้วก็ถูกกวาด ไม่มีไม้กวาดเราก็ต้องใช้แบบนี้ใช่ไหมช่วย แต่ก็ใช้ได้นะ
พอใช้ได้อยู่
นี่ทุกคนก็ ผมได้ถูพระพุทธรูปแล้วนะครับ ได้เช็ดพระพุทธรูปแล้ว แล้วก็ยายช่วยก็กวาดตรงนี้บริเวณนี้นะ ค่อนข้างที่จะสะอาดเลยนะครับพี่ อันนี้เป็นขี้อะไรช่วย
ที่ตุ๊กแก
อันนี้อะไรคันไหมตัวนี้
น้องจ้างสิ
ฮะไม่ผมไม่รู้ดิมันเหมือนกับไอ้นี้ป่ะ
น้องบุ้ง
อ๋อนี่คือหนอนบุ้งใช่ไหม
อืม
ไม่ใช่หนอนหมีนะ เพราะว่าขนมันเหมือนอะ
น้องบุญน้องเจ้าสิทำหรือเปล่า
อย่าช่วยลองจับดูดิ
ไม่กล้าจับหรอก
<laughs> เคลียร์ไปเลย ตรงนี้ก็น่าจะเป็น
ที่ตุ๊กแก
ขี้ตุ๊กแกนะครับพี่ ตุ๊กแกเยอะตรงนี้ โอ้โหอย่าช่วย ตุ๊กแกตัวเบ้อเริ่มเลย เดี๋ยวนะพี่กล้องไม่โฟกัส โอ้โห ตุ๊กแกตัวยังใหญ่เลยแค่หัวก็เกือบ เต็มแล้วอ่ะพี่ โอ้โหขนลุกเลย โอ้โหอย่าช่วย
อะไร
ตุ๊กแกมองหน้าไอ้ช่วยอ่ะ
ให้ดูมา ไปย่าง
แล้วก็ตรงนี้มีเชือกด้วยนะกินได้ไหมตุ๊กแกอ่ะ
กินได้ เป็นยาด้วยนะ
อ๋อตุ๊กแกกินได้เป็นยา
อืม อืมโรคหอบ
โรคหอบอะเหรอ
อืม
อ๋อตุ๊กแกกินได้อย่าช่วยกล้ากินไหม
ตากิน
กล้ากิน หูย ผมจำให้เอาไหมนั่นน่ะ
เอามาดู
ทุกคน อย่าช่วยบอกว่า ตุ๊กแกเนี่ยกินได้นะครับเพราะว่า ช่วยอะไรนะอย่าช่วย อ๋อพอเวลาเราเป็นโรคหอบเนี่ยมันสามารถแก้ได้นะครับทุกคน โอ้ยตุ๊กแกแบบตัวใหญ่มากอย่าช่วยจะกินตุ๊กแกลองคิดดูพี่ ผมก็ไม่กล้าจับหรอก ก็ที่ผมพาช่วยมาวันนี้เนี่ยเพราะว่า ยายช่วยอยากจะมากราบไหว้พระพุทธรูปเพราะว่าเมื่อเช้านี้ ยายช่วยได้ไปหาผมเนี่ยที่บ้านนะครับก็บอกว่าพาไปวัดได้ไหมผมก็พามาวัดนี่แหละเพราะว่าวัดที่นี่เนี่ยผมบอกนะว่าที่นี่เนี่ยศักดิ์สิทธิ์ นะครับผมเนี่ยพาน้องหญิงเนี่ยมาทำสมาธิบ่อย นะครับผม น้องหญิงก็ชอบมาทำสมาธิตรงนี้นะครับพี่ มียูทูบเบอร์หลายคนเลยก็มาทำสมาธิ สอนเนี่ยชอบมานั่งสมาธิตรงนี้สอนก็เคยมานอนตรงนี้เหมือนกันนะทุกคน ตอนคืนเนี่ยสอนเนี่ยเจอดีด้วยนะตรงนี้ ผมเนี่ยยังไม่กล้ามานอนคนเดียวเลยนะครับ ไปช่วยเดี๋ยวเรามานั่งคุยกัน
พอเรียบร้อยแล้ว
ที่นี่เป็นไงบ้าง
อากาศเรียบร้อยแล้ว
ก่อนเรียบร้อยแล้วนะอากาศดีไหมช่วย
อากาศก็เย็นดี
รู้สึกเป็นไงบ้างที่ได้มากราบไหว้พระพุทธรูป
อืม
องค์นี้ อาการรู้สึกอาการเป็นไงบ้าง
ตอนนี้ก็กลับแล้วนี่ เดี๋ยวนอนฟังคืนนี้ก่อน
อ๋อรู้สึกดีขึ้น รู้สึกสบายใจเลยใช่ไหม จะช่วยเราต้องทำบุญเยอะๆเนี่ยผมพามากราบไหว้พระพุทธรูปเนี่ยแหละ ก็เราเก็บกวาดเรียบร้อยแล้วทุกคน ก็จะประมาณนี้นะครับ ปกติสอนเนี่ยก็มาทำความสะอาดเหมือนกันนะครับพี่ๆโอ้โหอากาศอย่างนี้น่านอนตรงนี้มากน่าจะช่วย
ลมเย็นดิ
อืม ถ้าตอนคืนเนี่ย
น้ำก็ใกล้ด้วย
อะไรนะ
น้ำก็ใกล้ด้วย
ใช่ น้ำนี่ไหลลงมาตลอดเลยนะทุกคนนะ อากาศดีด้วย อากาศดีสบายทุกคนครับ
น้ำก็สะอาดนะธรรมชาติ
จะช่วยอาบน้ำไหมเนี่ย
อาบไปแล้ว
อ๋อช่วยอาบเสร็จแล้ว น้ำใสนะพี่ น้ำใสจากธรรมชาติเลยนะครับ
มาจากภูเขา
อย่างผักหนามเยอะช่วยไปเด็ดกินไหมตรงนั้นอ่ะ
ไม่เคยมา
ไม่เจอหรอ
ไม่เคยมา
ไปเด็ดไหมนั่นมีผักหนามเอาไหม
ไม่เอา
ไม่เอา แล้วข้าวสารยังมีอยู่ไหมเมื่อวานเพิ่งเอาไปเองนะ
ยังไม่หมดยังอยู่
อ๋อ ยังไม่หมด
ผู้หุงได้หม้อเดียวนะ
อ๋อ เพิ่งหุงได้หม้อเดียว ก็โอเคทุกคนครับ เดี๋ยวผมกับพี่ช่วยเนี่ยจะนั่งพักผ่อนก่อนนะพี่ เพราะว่าเราเนี่ยมาถึงแล้วก็กราบไหว้พระพุทธรูปแล้วก็ได้ทำความสะอาดบริเวณตรงนี้แล้วนะครับ เป็นไงช่วย
ก็สะอาดดีเหมือนกันนะ กวาดกวาดแล้ว แต่กวาดแต่มันก็สะอาดเหมือนกัน
แล้วยายช่วยจะไปไหนต่อเนี่ย
อะไรนะ
แล้วยายช่วยจะไปไหนต่อ
ไม่รู้อะ
ไม่รู้
ไปมั่ว
เนี่ย ถ้าเราจะกลับไปนี่ช่วยจะไปไหนต่อ กลับบ้านผมก่อนไหมหรือว่ายังไง
วันนี้เหรอ
ครับ
เพื่อหาปูหาปลากินได้
หาปูหาปลา หาตรงนี้ไหมล่ะเนี่ย
ในตรงนี้นะ
มีปลาเหรอ ลองไปดูไหม
จากมือจะพังหรือเปล่าล่ะ น้องเยอะไหม
ไม่ จะช่วยจะไปจับเจอไหมล่ะ จะไปเจอปูไหมล่ะตรงนี้
อาจจะไม่เจอหรอกเพราะน้ำมันเยอะ
น้ำเยอะ เราลองไปดูไหม ว่ามีปลาอีกอย่างมีปลาบอกไม่รู้ตรงนี้ ผมก็ยังไม่เคยมาหาปลาเลยนะครับ
มีปลาไม่มี
ปกติอากาศแบบมาจากภูเขาเนี่ยปลาเนี่ยเยอะนะพี่ ไปช่วยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าในน้ำเนี่ยมีปลาหรือเปล่า ถ้ามีเดี๋ยวเราจะจับแล้วก็มาทำกับข้าวกินกัน ไป นี่นะทุกคนหมาของยายช่วยนะครับ ก็ตามยายช่วยมาตลอดเลยนะพี่ ผมไปหายช่วยผมก็เจอนะครับ น่ารักมาก น่าจะอยู่กับยายช่วยเนี่ยสนิทเลยอะนะ เจ้าหมาน้อย ไป เดี๋ยวถ้าผมมาอีก เดี๋ยวจะเอาของกินมาให้นะ แต่ว่าหมาตัวนี้ไม่กล้าไปบ้านผมนะ เพราะว่าแถวหมู่บ้านผมนะปลา เอ้ย หมาเยอะ หาอะไรช่วย
ปลาฉลาม
ไหน
งงไปเท่านั้น
ลงไปจับดิ
จับไม่ทางรอดน้ำมันลึก
น้ำมันลึกที่ไหนล่ะหน่อยเดียว
แล้วเราก็จับดิ
ผมไม่จับ
น้ำมันลึกก็ไม่เอา
จับยาก
ไม่มีเบ็ดถ้ามีเบ็ดได้อยู่
อะไรนะ
เบ็ด
ต้องมีเบ็ดใช่ไหม
ใช่
แล้วถ้าที่ตื้นๆนะจับได้ไหม
นี่ก็จับไม่ได้หรอกเพราะว่า มันไม่มีสวิง
อ๋อต้องใช้สวิงด้วย โอ้มันต้องใช้สวิงนะครับ ถึงจะจับได้
แต่กับมือมันจับยาก
อย่าช่วยมองกล้องหน่อย แล้วมองกล้องหน่อยแล้ว นี่จะช่วยก็ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะพี่นะ น้ำลึกจริงแหละทุกคน เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กัน น้ำเยอะอะพี่ น่าจะจับยากอยู่นะ เดี๋ยวลองหาดู ก็ไม่ดราม่ากันนะครับเพราะว่าเราหาเนี่ยเราไม่ได้แบบ เอามาทิ้งขว้างนะครับเรามากิน นะครับ แต่ว่าตรงนี้น้ำมันเยอะเกินไม่น่ามี แล้วก็น้ำเนี่ยใสมาก มีหมาน้อยด้วย หมาตัวนี้มีชื่อไหมช่วย
พอเขาไงไม่รู้มาจากไหน
ชื่อ อ๋อ
มาจนจัดเขามาปล่อยไว้
ก็เลยตามไปช่วยเลย
ใช่
แล้วจะช่วยได้ตั้งชื่อไหม
คอเขาไง
ชื่ออะไรนะคอขาว
อืม
อ๋อ คอขาว คอมันขาวใช่ไหมเลยเรียกแบบนี้
ใช่ ชื่อหมาใครกันแน่
ทุกคนมันสนิท
หมาไอโซหรือเปล่าไม่รู้
มาสอนเหรอไม่ใช่นะ
ว่าใช่เปล่าไม่รู้
แต่น่ารักมากทุกคน ระวังจะช่วยกันนะเจ้าหมาน้อย ดีแล้วจะช่วยเลี้ยงหมาไว้ตัวหนึ่งอ่ะ ตอนนี้ก็เป็นวัดร้างนะพี่ เขาเดี๋ยวจะช่วยเข้าไปดูตรงนี้ไหม เพราะว่าผมเคยมาดูแล้วมันมีแบบ เป็นพระพุทธรูปไอจีวรพระเยอะมากไปดูกัน
อืม ไม่รู้
เรียกเขา
ไม่มี
ไปดูตรงนี้ก่อน เพราะว่าผมเคยเจอคนเนี่ยมาอาศัยอยู่ นานละ เฮ้ย
อะไรของมึงวะ
<laughs> อย่าใช่ตกใจเหรอ
ไม่เข้าใจ
ผมตกใจตุ๊กแก
ไม่นะ
เนี่ยเจอแม่จีวรพระเยอะมาก นี่นะก็เป็นวัดร้างนะพี่นะ เมื่อก่อนมีคนเคยอยู่แถวนี้ เอาอะไรช่วย โอ้โหดูแบบ จีวรพระเยอะมาก
โอ้ยังใหม่เลย
โอ้ยช่วยลังแตน ลังแตนช่วย เจอแตนบินเปล่า
ช่างมันเถอะ
เอาช่วยไม่กลัวเหรอ
เออ
ออกมานี่ก่อน
อะไรอ่ะ
มันจะต่อยเอา
ปล่อยมันไม่ปล่อยกู
โอ้โหทุกคน อย่าช่วยไม่กลัวแตน ถ้าโดนนี่ผมบอกเลยนะร้อง แน่เจอไหมเจอรางมันไปตรงนั้นอะ
ปล่อยข้างล่างมั้ง
เออออกมานี่ก่อน
กลัวทำเพื่อ
มันบินมาแล้วพี่ ผมกลัวนะไม่อยากตาปูดนะ แต่ว่าอย่าช่วยไม่กลัวนะครับ ไปช่วย ไปเรากลับบ้านกันเถอะ ไป เจอรางมันเปล่า
ไม่มีหลัง
แน่นอนมันก่อไว้ตรงนั้นอะ ไป
หลังไหนไม่มีหลัง
เรากลับกันเถอะ
หัวผ้าเหลือง
ก็โอเคนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะกลับบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาช่วยเนี่ยกลับไปกินข้าวที่บ้านอีกนะ เพราะว่าตอนนี้ก็เที่ยงละอย่าช่วยเนี่ย ยังไม่ได้กินอะไรเลย นะครับก็ใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ทำคลิปต่อไปนะครับผมโอเคครับทุกคนไว้เจอกันหน้าผมสวัสดีครับ